ฟาดเขาก้นบังไฟใหญ่พุ่น
ครับมื้อนี้ก็มาเอาบรรยากาศคือเก่าละครับผมน้ำห้วยน้ำหนอง หาอยากหากินคือเก่าครับทีมงานป๋าพงครับผม น้องนี่บ่มีปลาคอใหญ่ มื้อนี้มีแตาปลาดุกครับผมโอ้ยเต็มหนึ่งปลาดุกหลายครับ ปกติแล้วเป็นทีมงานล่าปลาคอใหญ่มื้อนี้มาเอาปลาดุกครับ กินหลายก็เปิดแล้วครับปลาคอใหญ่บานมื้อนี้เอาปลาดุกครับปลาดุกล้วนๆเลยครับผม
เอาไม่ว่าประตอบไปหน่อย
เอาขึ้นมาก็หลายแล้ว
เอาเลยเนาะ
ปลาตองปลาหยังเอาเลย
ดึกลงน้ำ
ต้องวิทย์ครับ
บ่วิทย์โอ้ยเห็นบ่นอ
ทักดึกไปหยังดึก
ปลาตองก็แสบอยู่ นี่ครับบรรยากาศ
เอ้ยฟักดีๆเฮ็ดสมมึงเนี่ยโบย
หาอยากหากินคือเก่าครับแดดร้อนๆฝนก็บ่ตกแล้งก็แล้งน้ำก็ขอดห้วยขอดหนองน้ำไห้น้ำหน้าครับก็มาหาอยากหากินคือเก่า
ฟักดีๆเฮ็ด เนี่ยป้อมแม่นอีกแล้ว
เบิ่งผลงานกันครับล่าสุด อยู่ในถุงแยงได้หยังแน่นอนนี่ ปลาที่ถูกปลาดุกตัวนี้ครับผม มีแต่ปลาดุกอ้อยซอยบ่มีปลาคอใหญ่เด้ครับมือนี่ปลาดุกล้วนๆเลย เดี๋ยวตึกแล้วเดี๋ยวสิเอาไปเทให้เบิ่ง หลังจากจบรายการการตึกแหนี่มันสิได้หน่อยได้หลายมือนี่สิหมานคือเก่าบ่ ส่วนใหญ่แล้วทีมงานป๋าพงนี่หมานตลอดครับผมไปหากินในแบบใดก็ได้ บ่ว่าสิขึ้นโคกลงห้วยลงหนองหมานคือเก่าครับ กำปลาหรือกำโค้ยขึ้นเนาะครับนั่น <laughs> นี่ก็กำลังได้รุ่นครับ
รุ่นป้าหมอแล้วเว้ยตั้ง
นั่น ตัวน้อยก็เอาตัวใหญ่ก็เอาคือเก่าครับผมแต่ว่าแม่นปลา ของหา ในน้ำในหยังแต่ว่าเป็นปลาหน่อยปลาใหญ่กินได้หมดครับนั่นปลาเข็งปลาหมอใหญ่ครับผม เอาไปป่นกินกับลวกผักนี่โอ้ยังเป็นแสบหลายตัวผู้เฒ่ามักครับผมผมกับบ่ทันเฒ่ากับสิมักคือเก่าหั่นล่ะปลาเข็งนี่ ครับ นี่ละ มีอยู่ 3-4 คนนี่แหละครับผมหากินมือในทีมงาน มือนี้ขาดประสิทธิ์ครับผมประสิทธิ์บ่ได้มา เดี๋ยวครับไปงุ่มเอาปลาใหญ่ก่อน เดี๋ยวจังสีสร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งอีก หลังจากเอาปลาใหญ่กันครับมันสูนแล้วสิลงไปเอาก่อนบาดนี้